ค่ะ อยากเสริมความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ ถ่ายรูปด้านหน้าก็จะมีสันจมูกขึ้นมา แล้วก็ทำให้จมูกดูโด่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพันวษาธนวิบูลย์ผลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพลงมาจากลพบุรีค่ะ วันนี้มาตรวจหลังทำจมูก MINI OPEN ครบ 14 วันกับคุณหมอคิดค่ะ ปัญหาก่อนทำจมูกปีกจมูกค่อนข้างจะเป็นชมพู่ค่ะ และสันจมูกจะไม่มีค่ะ ค่ะ อยากเสริมความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ ดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ่ายรูปด้านหน้าก็จะมีสันจมูกขึ้นมา แล้วก็ทำให้จมูกดูโด่งขึ้นค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณคุณหมอคิดค่ะ คุณหมอน่ารักเป็นกันเองมากเลยค่ะ แล้วก็ใจดีค่ะ แล้วก็แนะนำเรื่องการผ่าตัดเป็นอย่างดีเลยค่ะ ทางพี่ๆที่โรงพยาบาลก็แนะนำแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็ขอบคุณคุณหมอแล้วก็พี่ๆทุกคนค่ะที่ดูแลค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆทุกคนนะคะ ลองมาเปิดใจทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ เพราะว่าในเรื่องความปลอดภัยจริงๆค่ะ และก็สวยด้วยค่ะ สวยปลอดภัยต้องที่เลอลักษณ์นะคะ